เออะไรก็อ่านไม่ออกกันนะครับ ลองมาดูนะครับ อันนี้จะเจาะรู เหล็กนะฮะ ลึกอยู่ประมาณประมาณสิบกว่ามิลเลยนะฮะ มาลองดูว่าเขาจะเจาะได้ง่าย smooth ไหมนะฮะ นี่ครับเป็นการกินเหล็กนะฮะ ก็กินง่าย ข้อดีคือดอกนี้จะไม่ยาวนะฮะ ระยะเล้งของเขาอะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยแกว่งเวลาเจาะก็แทบไม่ต้องใช้ดอกนำศูนย์เลยฮะ ก็กินเข้าง่ายๆอย่างนี้เลยฮะ นิ่มๆเลยคนๆเลย นี่เดี๋ยวเจาะเข้าไปก็จะสุดขอบเลยนะฮะหมดระยะดอกเลยนะครับ นี่คือออกนะฮะนี่โคบอลโคบอลต้องแข็งกว่านะครับ แต่ดอกคาร์บายตัวนี้ก็มีข้อเสียคือราคาจะสูงนิดหน่อยนะฮะถ้าเทียบกับพวกดอกโคบอลทั้งหลายนะฮะแต่ข้อดีเจาะได้นิ่มนิ่มแล้วก็คงทนนานเอาข้อเสียอย่างคืออาจจะเปราะแต่หักง่ายกว่าดอกที่เป็นดอกเหล็กโคบอลนะครับ แต่บอกแล้วการเจาะเหล็กแข็งเหล็กหนานะฮะเหล็กที่ผ่านแข็งแล้วก็คือดอกนี้ work มากเลยดอกเข้าจะได้แต่ก็จะพร้อมกันนะฮะ นี่ครับ ได้ระยะนึงแล้วเรามาดู อันนี้ก็คือเจาะคว้านรูเพื่อทำจุด เอาไว้ใส่แกนมอเตอร์นะครับแปดมิลนะฮะนี่ ได้พอดี โอเคอันนี้เราก็จะมาเจาะเจาะเพลาทะลุกันดูนะครับเพลานี้ก็เป็นเพลาประมาณสิบเก้ามิลนะฮะเราจะเจาะเพื่อเดี๋ยวเราจะกราฟเกลียวนะฮะ ตั้งรอบไว้ผ่านต่อรอบนะฮะเจาะนะครับนี่ก็จะครับนะฮะ เห็นนิ่มๆเลยนะฮะไม่ต้องหล่อน้ำอะไรนะฮะ อันนี้เป็นเพลาขาวนะครับ เรียบร้อยครับ มาดูรูกันว่าเป็นยังไง รูเขาท้ายรูเขาก็จะสวยเลยนะฮะ ปกติถ้าเป็นดอกสว่านทั่วไปเนี่ย ท้ายรูเนี่ยมันจะต้องมาตะไบเพราะมันจะมีเศษขี้ที่มันติดแต่เจาะด้วยดอกคาไบเนี่ย เขาจะไม่มีขี้ไม่มีเศษขอบที่มันยื่นออกมาเลยนะฮะ เนี่ยฮะ อาจจะมีบ้างแต่น้อยมากครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอทำงานกันนะครับจะถ่ายต่อให้ นี่ไป นี่นะนี่นะครับ เป็นท่อดันเดี๋ยวมาลองเจาะดูนะครับว่าตัวดอกคาร์บายวาจีทั้งหกเขาจะเจาะได้ไหมฮะ ลองเจาะแถวๆนี้ก็ได้นะขอบขอบแล้วกันนะฮะ เราจะได้ไม่เสียของเราใช้ได้นะฮะ แป๊บเดียว นี่นะครับ กินแล้วนะฮะ แป๊บเดียวครับ เรียบร้อยนะครับครับยี่สิบ ได้ดูเรียบร้อยแล้วนะ ได้ดูเรียบร้อยเลยครับ แป๊บเดียวนะ มาลองดูนะฮะ เราอีกทีนึงนะฮะกันเหนียวแล้วทีนะฮะอันนี้เอาฝั่งนี้มั่งนะฮะเพราะว่าจะได้ไม่เสียของนะครับ เนี่ย เรียบร้อยนะครับ ดอกของเขาดีจริงนะครับผม นี่นะคาบายหกนะฮะประมาณนี้นะ